มาแล้วครับ ยกห้านะฮะไม้ห้าต่อนะครับ อืม ตัวอย่างโหดทั้งนั้น ทีมนี้มีกันบินไหมห้ามไม่มีกันบินนะครับ ลองดูนะ ไม่มีกันบินนะครับ ลองดูนะครับ โอ้ ตึงปกเลย ตีเขาไม่ลงเหมือนกันนะกองหน้าเขาอึดนะ มาเร็วนะครับ มาแล้วนะครับ ดูครับ เขายังเคาะป้อมเราอยู่เลยครับ แข็งนะ มีความรู้สึกว่าเขาแข็งมาก นี่ครับ แล้วก็เจ้ามัธยมปลายไม่ไม่เด้งถอยด้วยเรียบร้อยนะอย่างแบบนี้ จบนะครับ แพ้นะครับ แพ้ไปครับ แพ้ไปครับ ไม่ไหวนะฮะ แหน่ <coughs> ยอด อ่า ครบเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นการตี กิลวอร์ ให้น้องๆสมาชิกได้รับชม อ่ะมีน้องขอเข้ามาด้วยนะฮะ คุณ ดอกจันตัวเดียวนะครับ ก็อนุมัติไปแล้วกัน เห็นฟินิกซ์นะครับ นี่ อ่ะ ต่อไป สมาชิกเหลือ สี่สิบแปด ท่าน รับได้อีกสองท่านนะครับ ใครสนใจก็เข้ามาได้นะครับ เอ็ม เอ็น เอฟ อาร์ ที พิมพ์มาเลย เอ็ม เอ็น ตัวใหญ่แล้วก็เว้นวรรค เอฟ อาร์ ที ตัวใหญ่นะครับ กิววอนะฮะวันนี้ โอ้โห น้องๆเราโหดร้ายมากครับ ตบกันทะลุไปถึงป้อมหลังกันแล้วทีเดียวนะฮะโอ้ยไปกันไกลเหลือเกินนะ นู่นนะป้อมหลักคือป้อมแปด เดี๋ยวลุงก็จะสนองนโยบายต่อแล้วกันนะฮะสองไม้ครับยังไงก็ชนะอยู่แล้ว นะครับพยายามตีป้อม แม่น้องเขาไม่ได้ตีป้อมหลักกันนะครับส่วนใหญ่เขามาตีป้อมป้อมนี้ เห็นไหมฮะ จริงๆเราต้องเจาะให้ถึงข้างบนป้อมสิบนะครับเราก็ กดไปเลยแล้วกันนะ ทีม แบบชนะใสๆอยู่แล้วนะครับไม่ต้องจัด ตัวตึงเท่าไหร่ละมั้ง จุดนี้ อ่ะสลับตัวนี้ตัวเดียวแล้วกันนะฮะ การบินอีกสักตัวไหมนี่อ่ะ ว่าไปนะแค่นี้ก็น่าจะ อยู่แล้วนะ โอเค รุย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 กิวอนะครับ ไปแล้ว นี่ดูฮะ ชินโนสุเกะยังมาเล่นด้วยเอาสิ อืม ลงมาแล้วเพื่อนต้องฝั่งเขา มัธยมปลายตัวเดียวนะครับยืนอึดอยู่ นอกนั้นก็หายหมดนะ มัธยมปลายยืนอึดอยู่ตัวเดียวนะจ๊ะไปแล้วนะครับบ๊ายบาย ป้อมนี้เลือดสี่ร้อยนะครับมีเวลาตีอยู่ เหลือเหลือห้าสิบกว่าวิ คาดว่าน่าจะ แตกได้นะ กดไปครับตอนนี้เลือดเหลือสองร้อยครับเลือดป้อม สองร้อย กว่ากว่า โอเคนะชนะไปภายในระยะเวลาเหลืออยู่อีกยี่สิบหกวินาทีนะครับ ก็ได้รางวัลกิว มาเป็นบวก หกพัน นะครับ G เอ่อเพชรกิวนะครับ บวกคะแนนยี่สิบหกคะแนนนะฮะแล้วก็กล่องของขวัญอีกสองชิ้น ได้อะไรเอ่ย สี่ถึงหก ดาวจับ สี่ดาว สี่ดาวสองชิ้นครับอ้าวอีกหนึ่งรอบ ตีไปนะครับ ข้างบนบ้างไหมอ่าข้างล่างตีไปแล้ว ข้างบนบ้างแล้วกันอ่ะสลับบนล่างเนี่ย คิดว่ายังไงก็ชนะอยู่แล้วนะครับ ตีไปครับตีไปครับ เมื่อกี้นี้ไม่ได้กดไอเทมเลย รอบนี้ก็คงไม่กดเหมือนเดิมแหละครับอ่ะ ไม่ต้องไปใช้แล้วครับไอเทมจะติดมาเฉยๆครับ กิวเราคิดว่าน่าจะอยู่ลำดับที่ หนึ่งพัน หรือรอบต่อไปอาจจะอยู่ขยับมาประมาณแปดร้อยนะครับ เนื่องจากเราโดนดันตกมาเยอะนะขึ้นไปเจอของสูงนะ ก็โดนตบลงมานะครับ ขึ้นไปอยู่สองสามร้อยก็โดนตบลงมาล่วงรูดมาเลยนะ ดีสุดของกิวนี้ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ยิ่งสูงยิ่งเจอคนโหดนะครับก็ถ้าอยู่ระดับพันกว่าเนี่ยสบายๆนะ สู้ได้แบบนี้ครับง่ายๆนะ ชนะแบบใสๆนะครับ นี่ ไงล่ะ สองไม้ครับชนะไปสองรอบติดนะครับบวกอีกยี่สิบหกคะแนนครับ ออกมาเป็นห้าดาวและก็ ห้าดาวสองชิ้น เรียบร้อยนะฮะลำดับที่ของ การตีตอนนี้นะครับลุงอยู่อันดับหนึ่งโอ้โหห้าสิบสองคะแนนนะครับเนื่องจากตีตัวเด็กน้อยนะฮะ ก็เรียงลำดับกันไปนะครับอ้าวน้องบอมบี้เปลี่ยนชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นเออเป็นคุณญี่ปุ่นอาริกาโตะเซมากุเตะไปแล้วนะ โอเคนะครับ ก็เรียงลำดับกันไปแบบนี้คนตีกิวของเราทั้งหมด สิบหกคนเท่านั้นเองนะครับถือว่าน้อยนะครับคนตั้งสี่สิบกว่านะฮะตีกันอยู่แค่เนี้ยนะไม่ว่ากันนะครับอยากตีก็ตีไม่อยากตีก็ไม่ต้องตีนะครับ ไป ต่อไปเป็น guild raid นะครับ guild raid สักหน่อย นี่ guild raid นี่ตอนนี้เขาตีกันปิโก้นะครับ ปิโก้ลุงอยู่อันดับที่สิบสามตีไปแล้วสาม วันนี้อีกสามเป็นหกไม้นะก็ ใช้เซตนี้ สลับบ้างก็ได้ สะท้อนไม่ค่อยได้แล้วนะครับน้องสะท้อนยากนะครับสะท้อนติดก็ติดนิดเดียวนะครับ ติดก็ติดนิดเดียวก็อัด damage จากเจสสิก้าไปแล้วกัน คุณดุริยางกับเจ้าตัวมัธยมปลายก็คอยเติมเลือดให้เพื่อนเฉยๆนะ เออ ขอขอไปขอไปนี่ damage ยังไม่ลดเท่าไหร่เลยนะครับ รู้สึกจะเปอร์เซ็นต์เดียวด้วยซ้ำเนี่ย เห็นไหมฮะ อ่า เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ อ้าวเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ ไม่ได้ดูแต่แรกขึ้นมาอันดับแปดครับ ลุยต่อ guild war รอบที่สองเอ้ย guild raid รอบที่สอง ลุยต่อฮะ ปิ้ว นี่มองเห็นกันไหมครับสะท้อนได้บ้างหรือเปล่า ปิ้วเนี่ยไม่สะท้อนเลยนะครับ damage ล้วนๆครับปิ้วอ่าลดไปอันนี้สะท้อนครับเมื่อกี้ ได้ไปประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ปิ้วอ่าได้อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ skill นี้นะครับสะท้อนที่เป็นพายุปิ้วนี่เนี่ย skill สะท้อนก็เป็นพายุของปิโก้ นี่อันนี้ลดไปเท่าไหร่ประมาณ โช สิบเปอร์เซ็นต์ รอบสุดท้ายครับขึ้นมาอันดับเจ็ด รอบสุดท้ายของการตี guild raid guild raid ปิ้วอ่าโดนเหมือนกันนะครับ เหลือสี่สิบเก้าเปอร์ สี่สิบแปด สี่สิบเจ็ดสี่สิบหกครับ damage ล้วนๆนะ เหลือสี่สิบสี่ครับ หมดเวลา สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็ลดลงไปประมาณ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แปดจุดแปด นะครับเอาละครับขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ หกกับ damage ที่ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านนะครับ อันดับที่ สิบเอ็ด โดยรวมนะครับ damage รวม โอเค หกไม้นะ เอาละขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้เป็นอย่างสูงด้วยนะครับ นานๆลุงลงคลิปทีนะ ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆด้วย เดี๋ยว quest ใครยังไม่ทำรายวันก็ไปทำให้เสร็จนะครับ แบบนี้นะ เนี่ยพยายามทำให้เสร็จกันทุกวันนะครับ ตรงนี้ อ่า ในส่วนตรงนี้ของลุงก็จะข้ามไปรีตู้กระดานกบเพื่อดูกบฟ้ากันสักนิดนึงเพื่อมันมานะจ๊ะนี่ตรงนี้ อย่าลืมรีกันทุกวันนะครับเผื่อได้กบฟ้านะครับวับฟ้าเหมือนกันครับ แต่ว่าไม่ใช่แปดดาวนะ ก็ไม่เป็นไรรอวันต่อไปแล้วกันนะครับ จะได้เอาไว้อัพตัวที่อยากจะอัพให้ max นะ เอาละครับ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณการรับชมด้วยใครมาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะชอบกดไลค์ไม่ชอบก็ไม่ต้องกดก็ไม่เป็นไร ขอบคุณที่รับชมครับ เจอกันคลิปหน้ากับช่องลุงมานีชูใจตลอดคลิปนี้สวัสดีครับ